สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ซันดาฟาร์มทุกท่านครับ เช้านี้ที่ภูผาม่านนะครับ อาณาจักร ของพี่จันทนา นะเรามา meeting กันนะครับส่งท้ายปีเก่า วันนี้ผมมานอนก่อนนะครับล่วงหน้ามาหนึ่งคืน เช้านี้ก็ทำกิจกรรมอาม่าก็กินกาแฟเรียบร้อยนี่พี่จันเตรียมกาแฟมาให้ห่อใหญ่เบ้อเริ่มเลย แล้วก็เจ๊ปิ๋ว เจ๊ปิ๋วก็ทำหน้าที่หุงข้าวครับวันนี้เราใช้วิชาลูกเสือ เพราะว่า
เตอร์เตอร์พันหาย
บ้านพี่จันเนี่ยไม่มีไฟฟ้านะครับในไร่พี่จันไม่มีไฟฟ้า อยู่แบบธรรมชาติเลย เราก็แต่พี่จันมีครัวให้นะครับมีครัวให้เนี่ย เราก็จะหุงข้าวแบบรินน้ำเนาะหุงข้าวแบบรินน้ำพี่จันเอาข้าวหอมมะลิ ข้าวใหม่มาให้กินนะครับ นี่ ดูเลยครับพี่จันเตรียมกับข้าวมาเตรียมเครื่องครัวมา เยอะแยะมากมายเลย เตรียมต้อนรับจอมยุทธที่จะเดินทางมาจากทั่วสารทิศ นะฮะมาจากทั่วสารทิศยังไม่รู้ว่าจะมาจากจังหวัดไหนกันบ้างแต่ที่รู้ๆคือหลายจังหวัดครับ ไร่พี่จันนี้น่าอยู่มากครับพี่น้องน่าอยู่อยู่ในอ้อมกอดของภูผาม่านมีเขาล้อมติดตามด้านเลย เนี่ยมี สระน้ำ กว้างมากครับสระน้ำนี่น่าจะร้อยกว่าเมตรเลยครับยาวความยาวเป็นน้ำที่ไหลจากภูเขาลงมานะครับเป็นน้ำธรรมชาติพี่จันตั้งเขื่อนนะครับ เอาดินมาเป็นเขื่อนปิดไม่ให้น้ำไหลลงไปข้างล่าง นะก็ถือว่าในที่ตัวเองมี มีสระน้ำ สระน้ำนี่ก็เป็นที่ ที่กินน้ำของควายด้วยนะครับเป็น เนี่ยควายลงกินน้ำ มีบัวแดงด้วยพี่น้อง บัวแดงสวยมากครับสวยมาก อาณาจักรของพี่จันทนาตรงนี้หนึ่งร้อยไร่นะครับ โน่น หนึ่งร้อยไร่ เช้ามาก็ ข้อควายพี่จันจะอยู่ห่างจากตรงนี้ไปประมาณ ห้าร้อยเมตรครับห้าร้อยเมตร ข้างล่างนู้นก็จะเป็น ที่ข้อควายก็พื้นที่สามสิบกว่าไร่เป็นแปลงหญ้าแปลงอะไร ตรงนี้ควายก็จะมากิน มามาออกกำลังกายมามาเล็มหญ้าแต่ว่าที่คอกก็จะมีระบบการจัดการที่ดี มีหญ้าสดมีอาหารมีฝุ่นข้าวโพดให้กิน นั่นนะครับไกลๆนั่นนะพี่น้องเห็นไหมเพื่อคนงาน พาควายพี่จันสามสิบกว่าชีวิตมาแล้วครับ ของพี่จันนี้เป็นควายกำลังพัฒนากำลังพัฒนานะครับ เป็นควายไซส์ ไซส์กลางๆไปถึงไซส์ใหญ่เลยครับนะ พี่น้องเห็นไกลๆนั่นไหมผมไม่อยากจะซูมกล้องให้มันเสียบรรยากาศนะครับ อ่าผมเลยให้พี่น้องได้เห็นภาพไกลๆควายเดินนะครับโอ้โหวิวนี้สุดยอดพี่น้องครับ พื้นที่หนึ่งร้อยไร่ของพี่จันนี้ ไม่ธรรมดาจริงๆนะ แต่ตอนนี้หน้าแล้งเนาะหญ้าก็จะน้อยหน่อย หญ้าก็จะไม่มีแต่พี่จันไม่ได้เดือดร้อนครับเขามีแปลงหญ้าอยู่ข้างล่าง ลูกควายเยอะมากเลยครับวิ่งกัน หลายตัวเลยปีนี้พี่ลูกควายพี่จันเป็นสิบ โน่นมาถึงก็ลงกินน้ำกันเลยครับมาถึงลงกินน้ำกันเลยทีเดียว แม่ สุดยอดเลยครับผมชอบมากเลยครับผม ขอพี่จันปกติถ้ามาพี่จันจะให้นอนที่บ้านข้างล่างนะครับที่ในหมู่บ้าน ผมขอพี่จันว่าปีนี้ถ้าผมมาผมขอนอนที่ไร่ อ่ะไร่พี่จันก็จะเป็นบ้านหลัง เล็กๆนะครับปลูกบ้านหลังเล็กๆไว้เนี่ยเมื่อคืนก็นอนบนนี้ครับ เนี่ย มีบันไดขึ้นไป ห้าขั้นหกขั้นเนี่ยครับ <laughs> ก็นอนหลับสบายครับอากาศเย็นครับที่นี่ก็สิบแปดองศา เท่ากับที่คอกควายซันดาก็ถือว่าไม่ร้อนนะครับไม่ร้อน เอ้ย ไม่ไม่ร้อนแล้วก็ไม่เย็นมากจนเกินไปสบายสบายครับสิบแปดองศานี้ ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว ดูเลยครับเขามาถึงเขาก็ลงน้ำกันเลย เขาไม่สนใจนะครับว่าอากาศจะเย็นขนาดไหน โอ้โห บัวแดงลงสระบัวแดงใส่ปุ๋ยบัว <laughs> ใส่ปุ๋ยบัวปลาเยอะมากนะครับปลาในนี้เช้าขึ้นมาเนี่ยเมื่อคืนเนี้ยผมนั่งฟังเสียง ปลาตัวใหญ่ๆเสียงดังมาก ได้บรรยากาศแบบนี้เนาะมาชาร์จแบต สุดยอดเลยครับพี่น้องผม ชอบบรรยากาศที่มันเป็นอะไรที่ไม่ไม่ต้องมีความเจริญมากครับ เราอยู่แบบลูกทุ่งลูกทุ่ง นี่ นี่เจ๊ปิ๋วได้ย้อนอดีต สมัยแต่งงานกันใหม่ๆเราก็จะหุงข้าว นะหุงข้าวรินน้ำบ่อย เป็นไงให้ได้ยัง
มันมีบางเม็ดมันยังแข็ง
เม็ดบานยัง
บางเม็ดก็แข็งบางเม็ดก็นิ่ม ได้แล้ว
<laughs> ฮะ
ได้
เดี๋ยวต้องอุ่นอีก อีกอีกเอาเอามารินน้ำเลยรินน้ำใส่ถ้วยแล้ว เอาละครับเดี๋ยวผม ไปพาไปดูเจ๊ปิ๋วหุงข้าวครับ <laughs> นั่นน่ะถ้วยข้างล่างอ่ะเอามารับน้ำสีขาวอ่ะ ถ้วยสีขาว
เนี่ย
เออ
นี่ถ้วยเหรอ
นั่นแหละ
กะละมัง
กระมัง เออรินน้ำเลย รินใจเย็นๆข้างล่างที่พื้นเนี่ย หรือรินตรงนั้นก็ได้แต่น้ำเดี๋ยวจะไว้กินด้วยนะ เราต้องกินน้ำ น้ำน้ำข้าวเนาะเขาเรียกน้ำข้าว เอาเกลือใส่ไปหน่อยน้ำตาลทรายใส่ไปนิดป้าโถ แซ่บหลาย เราโชคดีเนาะเป็นคนอายุห้าสิบขึ้นนี่ยังหุงข้าวรินน้ำเป็น ถ้าเด็กสมัยใหม่ถ้าไม่ได้เรียนรู้จากพ่อแม่ น่าจะหุงกันไม่เป็นนะสมัยนี้ก็หม้อหุงข้าวไฟฟ้ากันหมดแล้วนะ นั่นแหละรินหล่นมั่งก็ไม่เป็นไร หล่นมั่งก็ได้กินได้กินเม็ดข้าวไปด้วย แต่ต้องให้มันสะเด็ดเลยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแฉะ ดินใจเย็นไปเรื่อยเดี๋ยวป้ามาช่วย นี่พี่น้องเดี๋ยวเราก็จะทำกับข้าวกันครับ เจ๊ปิ๋วผัดกะเพรามาจากบ้านแล้ว <laughs> กลัวอดข้าวกลัวอดข้าวโอ้มาบ้านพี่จันอดได้ไงเมื่อคืนพี่จันพาไปกินภัตตาคารที่ อูด ออสดาว ออสดาวอะไรสักอย่างที่ชุมแพ ร้านออสภัตตาคารออสดาวชุมแพหรืออะไรเนี่ยอร่อยมากครับขอบคุณพี่จันมากๆนะครับ ที่พาไปกิน อาหารหรูอร่อยอร่อยแต่วันคืนวันนี้เราจะทำกันเองครับนี่ พี่จันเตรียมหัวแก๊สมาให้สองหัว เตรียมหม้อเตรียมอะไรมามีเนื้อวัว เนื้อหมูเนื้อเป็ดเนื้อหมูเนื้อปลาเฮียประสิทธิ์เตรียมมาจากขอนแก่น เราจะทุกปีครับทุกปีจะมา นัด meeting กันนะครับในกลุ่มในกลุ่มลูกศิษย์ ซันดาฟาร์มจะนัดเจอกันปีที่แล้วเจอกันที่บ้านเฮียประสิทธิ์อบอุ่นมากนะครับ ปีนี้เลยย้ายมาที่ภูผาม่าน ปีหน้านะครับปีหน้าเดี๋ยวเราจะต้องประชุมกันอีกว่าเราจะ meeting กันที่ไหนนัดเจอกันที่ไหน เดี๋ยวค่อยหารือค่อยมาประชุมกันอีกทีหนึ่ง สำหรับปีหน้า แต่ปีนี้ก็สบายๆนะครับสบายๆที่ภูผาม่านไปก่อน ปีนี้ยังจัดใกล้ปีใหม่ นะจัดใกล้ปีใหม่เลยเบียดปีใหม่เพราะว่ามิสเตอร์พอล มิสเตอร์พอลสามีของพี่จันบอกว่าอยากจะมาร่วมด้วยมิสเตอร์พอลบินมาจาก เยอรมันนะครับมาไกลสุดเลย <laughs> มาจากเยอรมันมาร่วมงาน meeting กับเราด้วยแล้วก็ มิสเตอร์พอลก็โอ้โหซื้อของมาเยอะแยะมากมายเลยครับเนี่ย มาให้มาดูแล อำนวยความสะดวกเนาะ อ่าเอาครับเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้องเท่านี้เดี๋ยวไปช่วยเจ๊ปิ๋วรินน้ำข้าวก่อนครับสวัสดีครับ